เมื่อก่อนส่งแบบนี้เหรอครับ
นะ ค่ะใช่ปกติอะค่ะยาเนี่ยจะจัดอยู่ข้างในห่อแล้วก็แพ็คเขาเรียกว่ายาเทียบ
ส่งยาเป็นห่ออย่างนี้เหรอครับ โอ้ เหมือนข้าวมันไก่เลย
เหมือนไหมเป็นคนแรกนะเนี่ยที่เปรียบเทียบ
อย่างนี้
<laughs> แล้วพี่รู้สึกหิวเลย
<laughs> แล้วปราชญานี่อยู่มาทั้งหมดกี่ปีแล้วครับ
โอ้ถ้าพูดว่าปรัชญาเนี่ยรักษาแบบแผนจีนเนี่ยมาตั้งแต่รุ่นอาเหล่ากงบรรพบุรุษอ่ะตั้งแต่ที่เมืองจีนซัวเถาอ่ะจนมาถึงวันนี้ที่เมืองไทยอ่ะสองร้อยปีแล้ว
โอ้โห
สองร้อยปีใช่ค่ะ
สองร้อยปีโอ้ยาวนานมาก
ตั้งแต่ที่บรรพบุรุษเราเนี่ยเป็นหลานของขุนนางราชวงศ์ชิงนะคะจากนั้นเนี่ยค่ะอาเหล่ากงเราเนี่ยเป็นหลานของท่านทั้งสองนะที่เป็นขุนนางนะคะอาเหล่ากงก็หนีสงครามมาท่านก็แหมพายเรือสำเภามาเลยเนาะก็ถือตำรายาเริ่มเป็นหมอรักษาที่โกดังข้าวรักษา
จักรพรรดิ อืม ที่ประเทศไทย
ที่ประเทศไทยทีนี้พอท่านมาอยู่เมืองไทยละตั้งร้านขายยาได้แล้วก็แต่งงานกับภรรยาคนไทยแล้วก็ให้กำเนิดคนสำคัญคนหนึ่งก็คืออากงหรือหมออากงคนปัจจุบันนี่เองอากงก็เริ่มที่จะทำตำรับยาอุตสาหะบากบั่นจำตำรับยาทั้งของอาเหล่ากงคุณพ่อของแกทีนี้รุ่นสามอย่างพวกพี่เนี่ยก็เริ่มมาพัฒนาเอายาของอากงอ่ะเข้าสู่เทคโนโลยีแล้ว
อืม อ๋อ อ่า
เข้าทำจี เอ็ม พี แล้วมีอย.แล้วก็ทำโรงงานมาตรฐานของตัวเองซึ่งจนถึงวันนั้นปัจจุบันเนี่ยนะจุดที่เรายืนอยู่ตรงเนี้ยเราอยู่ในโครงการของแพทย์ทางเลือกแผนจีนไทยเวลเนส
โอ้โห สุดยอดเลยครับ อืม
ปราชญาเวลเนสนี่แหละแพทย์ทางเลือกอะปกติเขาจะดูแลกายอย่างเดียวเช่นก็อาจจะฝังเข็มครอบแก้วนวดทุยนานวดแผนไทยอะไรแต่คำว่า wellness เนี่ยมันรวมทั้งกายใจและจิตวิญญาณเข้าด้วยกันมันถึงถึงเกิด
อืม
longevity ที่แท้จริง
อ่า
longevity ในทางแผนจีนนะคะแผนโบราณหมายความว่าจิตใจและอารมณ์เราต้องดี
อืมใช่
จิตวิญญาณเราต้องรู้ว่าเราเนี่ยมีความสุขยังไง
อืม
และเรารู้ความหมายของชีวิต
อืมโอ้
เพราะฉะนั้นทุกอย่างก็ต้องรวบรวมพร้อมหมดถึงจะเกิด longevity ในแบบแผนโบราณ
โหใช่เลยครับถูกต้องเลยครับ
คนสมัยโบราณก็ถึงอายุยืน
ใช่ครับ